สวัสดีค่ะสาวๆเจอกันหน้าสดอีกแล้วนะคะ เจอกันบ่อยแท้วันนี้ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ลูกค้าที่ inbox มาเยอะมาก แล้วก็ไลน์ค่อนข้างจะกระหน่ำมาก ว่าถ้าเราทากันแดดแล้วเนี่ย เราจำเป็นต้องทารองพื้นหรือพวกซีซีไหมพาพูดเลยว่าไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็น ก็แล้วแต่คนชอบว่าคุณจะชอบแบบกันแดดหรือว่าชอบรองพื้นนะคะปาจะไม่บังคับซื้อ2ตัว เอาที่แบบเราชอบเลยเวลาปาตอบปาก็จะให้ความชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มันแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ ลูกค้าถามว่าถ้าเราทากันแดดเสร็จแล้วเนี่ย เราทาแป้งอ่ะ มันจะหลุดไหมคะพี่ เพราะว่าคลิปที่แล้วเหมือนเราทาครีมแล้วเราล้างเลย ไม่หลุดนะคะปาจะบอกว่าทาแป้งเข้าไปก็ยิ่งผ่องเข้าไปอีก แล้วก็ไม่หลุดด้วย เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างแน่นแล้วก็ สามารถเกาะติดแป้งได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้แป้งถูกหรือแป้งแพง ไม่จำเป็นต้องเป็นแป้งแพงเวอร์ เป็นแป้งธรรมดาอะไรก็ได้ เพราะว่าตัวกันแดดเราแน่นอยู่แล้ว คุณจะทาแป้งอะไรก็ติดหมดนะคะ เดี๋ยววันนี้ปาจะมาทาให้ดูแบบทาแป้งแล้วก็ล้างเหมือนเดิมนะคะ โอเค
โอเคนะคะเดี๋ยวปาจะมาทาเหมือนเดิมนะคะเป็นตัวกันแดดหน้าแน่นแล้วก็ทาครีมลงไปนะคะของปาจะใช้เป็นสีชมพูนะคะเพราะว่าปาผิวเหลืองนะคะแต่ไม่ต้องเยอะค่ะก็เอาที่ชอบเพราะเนื้อครีมแน่นอยู่แล้ว รูปนะคะรูปง่ายเกลี่ยง่ายเวอร์เวอร์ นี่เลย ถ้าถามว่า สีเนื้อสีเนื้อผ่องขนาดไหนสีเนื้อจะผ่องหนึ่งระดับนะคะแต่ต้องการแบบผ่องเวอร์เวอร์เนี่ยต้องเป็นสีชมพูจะผ่อง3ระดับเลยมันอยู่ที่คนชอบค่ะอยู่ที่คนชอบเลยแต่ว่ากันน้ำกันเหงื่อกันแดดเนี่ยเทียบเท่าเหมือนกันอยู่แล้ว โอเคอันนี้ปาทาแล้วนะคะเรียบร้อยแห้งแล้วก็เดี๋ยวมาทาอันนี้ไม่ได้ทาอันนี้ทานะคะเดี๋ยวมาทาแป้งกันนะคะตัวแป้งไปไม่บอกยี่ห้อนะใช้แป้งอะไรก็ได้ค่ะปาก็ไม่ได้ใช้แป้งอะไรแพงเวอร์นะก็ใช้แป้งธรรมดาถูกๆเพราะว่า เราบอกแล้วว่าแป้งอะไรก็ได้เกาะติดหน้าหมดนะคะ คือแป้งบางตัวเขาราคาไม่สูงก็จริงแต่คุณภาพเขานี่ป้าพูดเลยว่าดีอะเจอมาหลายตัวละเนาะอันนี้ก็ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่า โฆษณาให้เขาหรือเปล่าเปล่านะคะก็ของเขาใช้ดีใช้โอเคอะได้หมด อ่ะอันนี้ปาลงแป้งแล้วนะคะลงแป้งค่ะเรียบร้อย จบนะคะ โอเคอ่ะ นี่ลงก็ยิ่งเนียนเข้าไปอีกฝั่งนี้ลงแป้งเรียบร้อยฝั่งนี้ไม่ได้ทาเหมือนเดิมความเนียนแตกต่างกันชัดเจนความผ่องความแตกต่างกันชัดเจนนะคะไม่ทาค่ะมาล้างน้ำนะคะ
นี่นะคะเหมือนเดิมว่าดูซิว่าเราทาแป้งเข้าไปเนี่ยจะหลุดไหม นะคะ ย้ำอีกรอบจะใช้แป้งถูกหรือแป้งแพงก็ได้หมดเกาะติดหมดนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ชัดไหมคะ ปาจะบอกว่ายิ่งทาแป้งยิ่งผ่องนะ จะผ่องกว่าคลิปเดิมอีก ถูนะ ชัดไหม ถูอีกนะคะ หน้าจอจะเปียกน้ำเดี๋ยวมาดูชัดๆใกล้ๆอีกรอบ นี่นะคะ สังเกตได้ว่าแปลว่ามันผ่องกว่าคลิปแรกนะยิ่งทาแป้งเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวขอดึงเสื้อแป๊บนึง อ่ะ อ่ะซาซา เห็นไหมคะ ไม่หลุดนะจ๊ะอ่ะดู ไม่ได้ทาไม่หลุดไม่ตกเป็นคราบแป้งด้วยคือเนียนมาก ไม่มี ตรงไหนเลยที่ตกเป็นคราบแป้ง ไม่หลุดย้ำ อีกรอบ อ่ะ ไม่หลุด ไม่ต้องถามนะพี่ปาใช้แป้งอะไรพี่ปาพูดเลยว่าแป้งไม่ถึง200นะคะที่ทาลงไปเมื่อกี้ ถ้าเห็นตลับก็จะรู้อยู่ ปาบอกเลยว่าสำคัญอยู่ที่ตัวกันแดด จะทาแป้งอะไรก็ช่างแล้วแต่เลยนะคะอ่ะพอไหมอีกรอบโอเคอีกรอบจบนะ อ่ะ จมูกอ่ะถูให้ดูละ ไม่หลุดนางเกาะเวอร์นะปาบอกไว้ก่อน <laughs> สนุกกันเลยสงกรานต์นี้โอเคนะคะหายข้องใจละสาวๆ ไปจับไปจองได้เลยนะคะเพราะว่าตัวแทนตอนนี้สต็อกของเยอะมากแล้วก็แน่นเวอร์แล้วก็แบบขายดีมากๆนะคะยังไงก็สอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ inbox มาเลยนะบ๊ายบาย